บนหัวเก๋งก็จะมีตุ๊กตามิสลินครับตัวเล็กๆอยู่ หนึ่งตัวนะครับ <laughs> โอ้เอาไปไหนน้อยเนาะเจ้าซานี่ครับหัวลาก บรรทุกเจ้าซานี่ไปครับ เอาไปลงไหนน้อนี่เนาะ โอ้เอามา ลงตรงแคมป์ครับแคมป์พักคนงานนะครับ อยู่ตรงข้ามกันเลยครับ อยู่ข้างแท่นปูนนะครับแคมป์คนงานนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น เอส วาย สองศูนย์ห้า ซี หรือเปล่า ตัว ตัวเก่าครับ ซานี่ น่าจะเอามาจากศรีวิไลครับคันนี้ นะครับ มาดูเจ้า XCMG ครับหนึ่งสามห้ากันต่อครับ <laughs> ไม่มีหัวแยกนะครับ บอลลงมานี่ บอลลงมานี่ ฮะ
เก็บแถวครับ
แขวเฮียบ่แขวรุด
แถวรถ
ใส่ <laughs> โอ้
แถวรถแถวรถ
นี่แขวรุด มันคือรุดว่ะ ออกติดเลยวะ
ครับผม
โอ้มันมันขาดตัวน่ะ
ครับมันไอ้มันขาดเพราะว่ามันว่ามันเขียวมันนะครับ
ไหน ว่าเป็นแขวมันวะ
ครับมันเป็นเขียวของไอ้รุ่นมันเพราะว่าเขียวรุ่นมันมันต้องสร้างศูนย์นะครับ
โอ
ที่นี่เอาเขียวของโกเบมันใส่ก่อน
้ แขวโกเบวะนี่
ครับอันนี้เขียวโกเบสองร้อย
แขว โกเบสองร้อยเท่านั้นนี่
ครับ
โอ้
ของมันก็มีอยู่แต่ว่ามันต้องสร้างศูนย์ครับ
ต้องสั่งศูนย์มันบ่
มันโดน
มันโดนเขาก็เลยเอา
ครับไอ้ใส่ก่อน
แขวสองร้อยโกเบมาใส่ออกใส่เลยตัวนี้
ครับ
ได้ออกออกกันบ่นี่
ครับออกออก
ออกเชื่อมเลย
ครับผม
อ๋อมันหลุดต้องเชื่อมใส่ไหมตัวนี้
นี่แขวเก้ามัน
อ๋อตัวนี้แขวเก้ามันบ่นี่
ครับแต่ว่าแต่ว่าตัวนี้เอาแหนบไส้เอา
ตัวนี้แหนบใส่
ครับ
หาฟันเลยเดี๋ยวนี้ปกติมันมันจากฟันนี่ของมันนี่สี่ฟันบ่
ครับ ของมันเลยเปล่าครับ
เออ
หาครับ
หาฟันบ่
นี่แหละครับของมันมาเลย
โอ
นี่นะครับ
้ หนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้เนาะ
ครับมันมามันมากับ
เออหาฟันเนาะหาฟัน
นี่ของมันเลย
โอ
ไอ้แขวของรุ่นอื่น
้ เป็นไงทำงานดีบ่
ก็ดีอยู่ครับ
ดีอยู่บ่
ครับดีอยู่เร็วแล้วก็ มันซ่อมมันสู่แข็งนะครับ
สู่แข็งได้ดี
ครับผมสู่แข็ง ก็
แห้งดีประทันแห้งดี
แห้งครับเรื่องแห้งแห้งอยู่
เออสู่ก็ใบแท็กนี่นะจะเห็นมาหน่อยแต่
ไปมันหกสิบครับนี่
หกสิบบ่นี่
ครับ
นึกว่าสี่สิบห้านึกว่ายังวะ
หกสิบครับ
หกสิบบ่โอ้ โอ้เพลงฟังแอร์เย็นสบายเลยตัวนี้ เอาเอามดแดงกันไร โอ้มดแดงเยอะมาก เอากันแล้ว โอ้ทำงานไปดีๆฟันฟันหลุดซะแล้วครับ <laughs> ฟันหักพี่น้องโอ้ ที่สอบถามคนขับนะครับว่า เป็นยังไงบ้างครับเจ้า XCMG คนขับบอกว่า แรงดีครับเจาะแข็งได้ดีนะครับ แล้วก็เร็วครับ มา หลังจาก ฟันหลุดไปหนึ่งฟันครับ <laughs> มาดูการทำงานกันต่อครับกับเจ้า XCMG หนึ่งสามห้า ซี ครับ เล็กกระทัดรัดนะครับ ที่เขาบอกว่าใบแท็กหกสิบเซนนะครับ ผมบอกว่าสี่สิบห้าเซนนะครับ พี่เขาบอกว่าหกสิบเซนครับ โอ้รถเยอะครับรถเยอะ รถเยอะมากครับ ฟันหลุดครับเมื่อกี้ <laughs> ฟันแมคโครหลุดนะครับแขวหลุดพี่น้องนะครับ ก็เหลือสี่ฟันครับ ก็ใช้ฟันแมคโคร เอส เค สองร้อยนะครับโอเบนะครับ เอามาเชื่อมติดเลยนะครับ คนขับบอกว่าถ้าใช้ของศูนย์ก็ต้องรอนานครับ ก็เลยเอาฟันเจ้า เอส เค สองร้อยครับ มาเชื่อมใส่เลยครับ ตอนนี้ก็หลุดไปครับเหลือสี่นะครับ <laughs> หลุดไปแล้วครับ มดแดงก็เยอะนะครับป่าข้างทางนี่ ให้ดูคนขับครับกันจะจะเลย <laughs> สวัสดีครับป๋า ขอถ่ายวิดีโอหน่อยนะครับ ครับ <laughs> รถเยอะเนาะ โอ้มดแดงมดแดง เออ เมื่อกี้หัวหน้าครับคนควบคุมงานครับมาดูนะครับ บอกว่าไม่ต้องเซาะดินด้านข้างออกครับ เคลียร์ดิ้งเฉยๆนะครับ โอ้มดแดงเยอะครับมดแดง กัดผมหลายตัวแล้วครับนี่ นะครับ อ่าโอเคนะครับพี่น้องนะครับฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยนะครับ สำหรับคลิปเจ้า XCMG ครับหนึ่งสามห้า ซี ครับ บ่าวบองคนมักรถครับนำเสนอนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ